สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ก็เมื่อประมาณสองวันก่อนนะครับ มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาในคลิปเก่าๆของช่องผม ซึ่งในคลิปนั้นน่ะผมได้ทำการแบบอ่าทำกิจวัตรประจำวันให้ดูนะครับ ว่าในหนึ่งวันน่ะผมเล่นอะไรไปบ้าง เข้ามาฟาร์มของยังไง จัดสรรทรัพยากรยังไง แล้วคอมเมนต์ในวันนั้นน่ะน้องคอมเมนต์ไว้ว่าขอ patch ล่าสุดทีครับพี่ พี่ทำอะไรไปบ้าง เปรียบเทียบให้ดูหน่อย ได้เลยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าผมทำอะไรไปบ้างใน patch นี้ เออ ต้องขอบอกก่อน ผมเองอะเล่นอยู่ห้า ไอ ดี นะครับ เวลาก็จะอ่าค่อนข้างมีจำกัดนิดนึง ต้องใช้เวลาไปกับการฟาร์มอย่างรวดเร็ว เอออาจจะเล่นไม่ค่อยเหมือนใครนะครับ แต่หลักๆแล้วก็คล้ายๆกันแหละ คือเข้าเกมมาเนี่ยของมันก็จะมีเต็มไปหมดใช่ไหม เราก็ไล่รับเลย ดาวลูกกวาดนะครับ ห้ามให้มันเต็ม รับได้รับ แล้วก็อ่านำผู้แห่งความมั่งคั่งนะครับ คุณกดรับได้เลย อ่า รับเสร็จแล้ว ทีนี้มันก็จะไม่ตันแล้ว มันก็จะขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับ เนี่ย แล้วเราก็ไปไล่ไอ้ที่มันขึ้นเครื่องหมายถูกนะครับ มันจะเป็นภารกิจรายวัน ก็นี่เลย อ่า ส่งบอลลูนครับ ควรจะทำนะ มันได้พวกเศษท็อปปิ้ง แล้วก็ท็อปปิ้งใหม่ๆ อ่า ส่งไปเลย ยิ่งไกลยิ่งดีนะครับ แล้วก็นี่ ตรงเรือ เรือก็จะมีของรางวัลต่างๆ แต่ว่าเราต้องทำการผลิตของแล้วก็ส่งไปให้กับเขานะครับ เนี่ย ผมจะดองเอาไว้ แล้วเราก็ไปดู เอ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เราก็ไปดูว่าอันไหนที่มันมีล้นไปหน่อย อย่างอันเนี้ยมีสิบเก้าอัน ผมว่ามันเยอะไปนะ เราก็ส่งไป อ่า อย่างอันเนี้ยมีเจ็ดสิบเก้าอันนะครับ ส่งไปเลย มีเยอะเกินก็ไม่ดี มันจะรกคลังมากครับ เอาแค่ประมาณห้าสิบชิ้นนะครับ ที่มันผลิตยากๆอ่ะ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว อ่า ส่งไปเลย ทีนี้พอแบบไม่มีอะไรจะให้ส่งแล้วนะครับ เราก็ไปส่งอันที่ อ่า มันส่งแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วมันเต็มอ่ะ เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นอันเนี้ย ขนแกะสายไหมนะครับ ของผมมันค่อนข้างจะเหลือมากก็เลย อ่ะ ส่งไป อันนี้ นิดหน่อยไม่เป็นไร ก็ไล่ดูเอา แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ บางคนเนี่ยน้ำนมมีโคตรเยอะเลย แต่ผมอะน้ำนมไม่พอว่ะ อันนี้แปลกมาก เศร้าจัด อ่ะ ต่อมาก็เป็นอันนี้นะครับ ร้านริมหาด อะไรที่เราแลกได้ก็จะแลกเลย เนี่ย ไล่ดูเอานะครับ อันนี้ห้ามพลาดนะ มันหายากครับ คุณแลกไว้เนี่ย มันจะได้ใช้ในการ อ่า ฟังก์ชันปรับเลเวล รวมไปถึงอัพ เพิ่ม buff ต่างๆภายในเมืองนะครับ อ่าไล่ดูผง skill รับไปแล้วก็เนี่ยคุณมาไล่ดูเอาเองอ่ามือลั่นอันไหนที่ใช้ก็ไปแลกนะครับ ต่อไปก็มากดที่เหลือให้หมดนะแต่ตรงเนี้ยสำคัญมากนะครับรถไฟเยลลี่หมีห้ามให้มีของค้างสต็อกเลยหรือถ้ามันมีค้างเนี่ยควรจะผลิตส่งให้ไวที่สุดนะครับโอเควันนี้ราบรื่นนะไม่มีอันไหนค้างเออถ้าไหนค้างคุณรีบผลิตนะครับมันช่วยให้เราได้พวกอิฐออโรล่าเพชรแล้วก็เงินจำเป็นต่อการเล่นดังนั้นห้ามให้มันมีอะไรตกหล่นในนี้ต่อไปก็รับของทั่วไปนะครับรับเสร็จก็อาจจะเข้าไปฟาร์มนี่เทคนิคการฟาร์มสำหรับคนที่มีเวลาเล่นนะครับแนะนำให้กดอันแรกสุดมันคุ้มที่สุดแล้วคุณดูมันใช้เวลาแค่ประมาณหนึ่งนาทีต่อชิ้นนะครับแต่ได้ถึงสามอันแต่ถ้าอันที่สองเนี่ยมันจะได้แค่เก้าอันแต่ใช้เวลาสิบนาทีประมาณนี้ดังนั้นถ้าคุณเล่นอยู่แนะนำให้กดอันที่หนึ่งแต่ถ้าคุณไม่ได้ออนนานๆเนี่ยคุณกดอันที่สองอันที่สามได้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็ไล่กดอันที่หนึ่งส่วนอันอื่นๆนะครับกดอันที่เราต้องการได้เลยที่ต้องกดอันที่หนึ่งก็จะมีพวกไม้น้ำตาลไอเยลลี่สีฟ้าอะไรพวกนั้นนะครับที่เหลือคุณเลือกอ่าที่เหลือคุณเลือกเอาเลยว่าจะกดอันไหนเนี่ยโดนัทนะครับเออโดนัทอันเนี้ยขาดอย่างบ่อยอ่ะสีฟ้าเนี่ยอันเนี้ยตัวดีเลยเดี๋ยวต้องไปสร้างน้ำนมไม่พออีกแล้วนะครับอ่านี่บางทีก็แบบกดแบบไม่ได้ดูอะไรอ่ะแบบรีบๆกดอันที่สองกดอันที่สามรัวๆสุดท้ายมันมีเยอะมากอันนี้เป็นนิสัยเสียของผมนะครับ <laughs> เอออย่าทำแบบนี้นะเนี่ยดูดีอันที่สองค่อนข้างจะเยอะอันที่หนึ่งก็เยอะดูดูดูเนี่ยไล่กดได้เลยนะครับแต่ก่อนผงบิสกิตคือไม่พอแต่ตอนนี้เหลือแล้วว่ะถือว่าดีมากนี่เออตรงนี้อย่าลืมอัพนะครับมันเพิ่งจะเข้ามาเมื่อก่อนหน้านี้เองผลิตครั้งเดียวจะได้เยอะเลยอ่ะเนี่ยไล่กดไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมมันจะได้ขึ้นมาเร็วมากคุณกดได้เลยนี่ขนแกะขนแกะสายไหมหลักๆก็เหมือนกันแหละบางคนอาจจะถนัดอีกแบบหนึ่งบางคนนะอาจจะไปเล่นแบบฟาร์มก่อนไม่ผิดนะครับแต่ผมมองว่าการสร้างของแบบนี้ก่อนนะแล้วค่อยไปเล่นโหมดอื่นอ่ะมันจะดีกว่าเว้ยพอเราเล่นเสร็จเนี่ยของมันก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆแบบนี้มันรู้สึกอุ่นใจ <laughs> มีของใช้ใช่ไหมการสร้างของก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของ Kingdom Arena ตัวเนี่ยมันจะเต็มสิบสองตลอดก็คือเรามาตีไม่ให้มันเต็มนะครับเดี๋ยวดูอันดับดิอุ้ยยังกันดีเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานก็ไม่ค่อยได้เล่นนะอ่าเดี๋ยวเรามาตีกัน กดเพื่อให้ตั๋วมันไม่ตันสิบสองนะครับ พอมันไม่ตันมันก็จะงอกมาเรื่อยๆ ถูกไหม เออ ตีไปก่อนสัก สองสามตา แล้วค่อยไปเล่นโหมดตะลุยด่าน หรือไปตีมังกรทำอะไรก็ว่ากันต่อไป อันนี้แล้วแต่สไตล์นะ ผมก็จะเซตมาประมาณนี้ อันดับอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย กว่า อันเนี้ยหยุดเล่นตั้งแต่ที่ทำคลิปไปเมื่อประมาณ สอง วันก่อนนะครับ ที่ทำคลิปสอนจัดทีมสายฟรี คือมันดีจริงกันได้ยอดเยี่ยมมาก เซตนี้เหมาะกับเซิร์ฟป้ากับเซิร์ฟ dark สุดๆนะครับ เซิร์ฟ dark ผมก็ใช้อยู่ อยู่ประมาณ top สองร้อย ตอบโจทย์ต่อการใช้งานนะ อันนี้ easy easy รับของ ต่อไปก็ตีอีกสักใบหนึ่งผมว่าหนึ่งกระดานเนี่ยเรามักจะตีได้ประมาณสองทีมนะครับ อ่า คนนี้ละกัน ไม่รู้นะจะชนะได้ไหม น่าจะตึงว่ะ ห้าพัน กว่า อ่า ลองดู ลองดู ไหวไหม ไหวไหม ตาย ทนไว้ ทนไว้ เฮ้ย เออ เขาแทงไม่เข้าแล้วนะครับ ก็มาดิครับ น่าจะได้นะทุกคน <laughs> ล้างปั๊บ สมุนไพร ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ไส้แตกไหม อย่าไส้แตกพอ ตาย โอเค ประมาณนี้ครับ สำหรับการเซตทีมทีมนี้นะ เอาไว้เจอกับทีมตีไวด้วยกันเองจะดีมาก ยิ่งเขามีบาชูก้ากับเอแคร์เนี่ย เราจะค่อนข้างชนะได้ง่ายนะครับ และเซิร์ฟนี้มันก็ใช้กันเกือบทุกทีม ดังนั้นสบายจริงๆ อ่ะพอแล้ว เสร็จนี่ก็จะออกไปฟาร์มของพวกส่งนก แล้วก็อะไรที่ทำได้ก็จะไปทำนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งนกกันก่อน อ่า ตรงเนี้ยวันหนึ่งมันจะทำได้เยอะมากนะครับ แนะนำให้มาทำ มันจะมีของพวกอิดออโรล่า แล้วก็เงินนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ใช้ขับเคลื่อนในเกมนี้ คุณไม่มีเงิน คุณทำอะไรไม่ได้เลยนะ รู้ป่ะ อันนี้มันค่อนข้างจะเยอะยังก่อน โอเค เสร็จแล้วก็ไปลงด่านนะครับ นี่เลย เห็นไหมว่าเยลลี่ stamina เนี่ย มันมีค่อนข้างจะเยอะเลย มันล้นแล้วเว้ย ถ้าเป็นเซิร์ฟ pure นะครับ ใน ไอ ดี หลักของผม บางทีอาจจะเอาไปฟาร์มพวกเศษตัวละครในโหมด master หรือไม่ก็มาฟาร์มท็อปปิ้ง แต่ว่า ไอ ดี เนี้ยของมันยังไม่ค่อยแน่นมาก แล้วมันยังลุยโหมด master ไม่ได้นะครับ ตำรายังน้อยอยู่ ดังนั้นจะฟาร์มแต่ท็อปปิ้ง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกดเลยละกัน แต่ถ้าเป็นแบบปกติผมจะเล่นเอานะ อันนี้คือทำคลิปไง เดี๋ยวมันจะนาน ก็กดเร่งเลย เห็นไหม เราจะได้ท็อปปิ้งมา แนะนำด่านที่ แปดขีดยี่สิบเก้า นะครับ อันเนี้ยมันได้ทั้งท็อปปิ้งโจมตีแล้วก็ลดความเสียหาย อ่า ต่อไปทำอะไรดีอะ ไปเช็คชื่อกิล นี่ครับ ผมก็จะเข้ามาเช็คชื่อกิลแล้วก็ดูลูกกิลว่า เฮ้ย มีใคร on บ้างวะ มีใครไม่ on บ้าง อาจจะเตะนะครับ อันนี้เป็นสมาชิกที่มาใหม่ อ่ะ รับเลยละกัน นี่เดี๋ยวเช็คก่อน ใครไม่ on เตรียมตัว <laughs> เนี่ยก็มีคนที่ไม่ on แต่ว่าไม่ว่ากันนะ ผมเข้าใจ patch ใหม่มันยังแบบอ่าเร็วอยู่ เพิ่งเข้ามาอาจจะปรับตัวกันไม่ทัน ดีอย่างคือมันดองตั๋วได้นะครับ แต่ถ้าไม่ on ห้าวันขึ้นไปเนี่ย อาจจะต้องพิจารณา อืม ต่อมาก็ไล่ตีบอสกิลนะครับ อ๋อ เซตนี้ อ๋อ ผมทำไว้อยู่ลืมเลย เดี๋ยวต้องไปตีมังกร แล้วก็ตีตัวกลาง ตัวที่สามเนี่ยผมอาจจะยังไม่ตีนะครับทุกคน ไปตีมังกรกัน การกดก็ เฮ้ย ชิบหายแล้วว่ะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ลืมเปลี่ยนทีมนะครับ ขออภัยที การกดมังกรเหมือนกับ อ่า คลิปที่เคยปล่อยไปเมื่อนานมาแล้วจังหวะไม่เปลี่ยนเลย เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ นะสลับทีมก่อน <laughs> ลืมเปลี่ยนทีมเฉย ถ้าเรายังไม่ทำ damage ใส่มังกรนะครับ มันสามารถกดยกเลิกได้ อ่า เหมือนเดิม กดแกะ แค่นี้เอง ดูที่สัญญาณ A Care นะครับ นาฬิกาของ A Care พอขึ้นคำว่าบอสเสร็จกด A Care โฟกัโต กด auto ที่เหลือปล่อยได้เลยนะครับ แต้มคุณจะขึ้นรัวมาก อันนี้เป็น step ทั่วไปของทุกๆคนในการตีมังกร ทีมนี้น่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับ ปิดได้มั้ง หลักๆแล้วจะได้ประมาณ ยี่สิบ ล้านถึง สามสิบ ล้าน แต่ซีซั่นนี้มังกรมันค่อนข้างจะเก่ง ดังนั้นอาจจะได้ drop ลง อันนี้เราปิดมังกรพอดีนะครับ ไปต่อได้นะ ไปต่อคุณอย่าปล่อย auto เด็ดขาดนะครับ ดักดูจังหวะดีๆ เพราะว่า cool time มันจะเพี้ยน อ่าเหมือนเดิมเลย แต่ไม่มี A Care แล้วว่ะโฟกโต้กด auto อ่าเหมือนเดิมครับ ง่ายไหม คือมันต้องดูเป็นอะถ้าใครดูเป็นไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ เนี่ยพยายามให้แวมไพร์มันกัดตรงกับนาฬิกา ตรงกับ Dark Shock เพราะว่ามันจะเข้าถึงตัวบอสได้เต็มประสิทธิภาพสูงสุด แต่ถ้ามันไม่ตรงจริงๆก็อย่างน้อยขอให้แวมไพร์ได้กัดพอ แค่นั้นนะครับ เอายังเหลือไอ้เจ้ามังกรตัวน้อย กด หนึ่งจุดห้า ไปเลยละกันนะครับ หมดเวลา ต้องมี สิบ ล้านนะ เออ สิบ ล้านขนาด A Care ตาย ตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการอาตีมังกร ต่อไปก็จะเป็นตัวกลาง แต่ว่าทีมมันยังไม่เสร็จเลย ของไม่พอว่ะ เดี๋ยวขออนุญาตยังไม่ตีละกันนะครับ อ่ะ ไปดูนี่กัน เนี่ย อันนี้ทำได้ อ่า ประกาศจับนะครับ นี่ ผมมักจะเล่นแบบเยอะแค่บางวัน คือดูว่าไอ้สีแดงเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรผลึกน้ำตาล อย่างวันนี้เป็นสีแดงใช่ไหมครับ ซึ่งผมไม่ได้ต้องการ ผมต้องการสีฟ้า ถ้าวันไหนนะครับ เป็นสีฟ้าเยอะ ผมจะใช้เพชรแลกที่ประกาศจับเลย มันคุ้มค่ามาก อันนี้ก็เนี่ยทำปกติครับ อะไรที่ทำได้ก็ทำ พยายามอย่าให้มันขึ้นเยอะ แต่ตรงนี้อาจจะดองได้ประมาณสองวันมาตีทีเดียวเนี่ยไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเป็นสิบวันเนี่ยมันจะเต็มไอ้หน้านี่ไปหมดนะ ไม่ควรทำขนาดนั้นนะครับ อ่ะสร้างไปรับของ อ่ะยังมีต้นแห่งความหวังกับน้ำพุแห่งความมั่งคั่งเนี่ย ก็ทำไปเรื่อยๆดูว่าอะไรเราทำได้ครับ อันนี้ไม่มีตายตัวนะ เล่นชิวๆอ่ะเห็นไหมของมันก็กดสร้างใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ ลองคิดดูถ้าคุณกดแบบสิบนาทีอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็จะแบบยังไม่เสร็จเลย แถมยังได้น้อยด้วยใช่ไหม กดแบบนี้ไปก่อนนะครับ ทีนี้ก็ไปลุยแรงต่อ เนี่ยทำวนไปสลับไปสลับมา ผมมาเป็นคนที่ เล่นแค่วันละประมาณสองครั้งนะครับ เข้าเกมไม่บ่อย แต่ว่าเข้าแล้วต้องทำอะไรให้มันเสร็จ คือต้องเคลียร์ให้หมด อะไรที่ทำได้ก็จะทำนะครับ อ่ะ คนนี้ ไม่น่ามีอะไร คือนางฟ้ามันไม่ค่อยเก่งแล้วสำหรับแพทปัจจุบันอะ damage มันแรง แล้วก็ดี แต่ผมมองว่ามันมีตัวที่ดีกว่านะครับ ในการใช้งาน ดูเว็บเดียวน่าจะหาย แตกไหมแตกไหม เว็บหน้าเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะครับ บลาวเตรียมยิง ยูนิคอร์น อันดับเขา สามพันสองร้อย ก็ไม่แย่นะ ค่อนข้างจะดีเลยแหละ แต่มันแพ้ทางเรา เพี้ย สมุนไพรฮิวนะครับ อืม ยอดเยี่ยม เนี่ย สมมติว่าคุณไม่ค่อยมีเวลานะ อาจจะตีให้เหลือสักสี่ใบ หรือหกใบก็ได้ เพราะว่ามันตันสิบสองใช่ไหม บางคนอาจจะตันที่สิบ เนี่ยคุณกดให้มันเหลือสักครึ่งหนึ่ง แล้วค่อยไปตีอีกทีรอบเย็นก็ได้นะครับ มีทีมไหนน่าตีวะ ตอนนี้เหลือเก้าใบแล้ว โอ้ย อันนี้น่ากลัว อันนี้เป็นแวมไพร์ เฮ้ย อุ้ย ลืมเปลี่ยนทีม โอ้โห ชิบหายแล้วครับทุกคน มือลั่น โอ้ เซ็งว่ะ อ่ะ ไม่แน่ ไม่แน่ คือ ถ้าเป็นทีมแวมไพร์ในเซิร์ฟนี้ผมจะเอาทีมอีกทีมหนึ่งไปสู้นะ ทีมนั้นจะเป็นทีมที่มีฟีนองเซีย โอ้โห อันนี้พลาดนะ อ่ะ วัดดวง วัดดวง อาจจะชนะได้ สี่พันห้าร้อย กับ สี่พันหนึ่งร้อย โอ้โห แม่งไม่ตายว่ะ โอ้โห จบแล้วครับทุกคน เป็นโรคบ้าอะไรชอบลืมเปลี่ยนทีม ผมแม่งโคตรเซ็งเลยว่ะ อ๋อ เอา เอาเข้าไป อาจจะได้อยู่ ฮิวขึ้นมา แตก ฮิวขึ้นมา ต่อย มึงอย่าห้าว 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 เออ โอ้โห มันกัดเราว่ะ โอ้โห ไอ้นี่ใส่มือลั่นเนี่ย ใครแก้ให้ผมได้บ้างวะ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็น เนี่ย เฮ้ย โอ้ย ได้ลุ้น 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 ฟินองเซียตาย ฟินองเซียมึงตาย แม่งฮิวขึ้นมาจบละ เซ็งเลย กี่ถ้วยอยู่เนี่ย โอ้โห ลบเจ็ดถ้วย โดนจุกๆครับ <laughs> โอเค ก็เหลือสักแปดเนี่ยไม่เป็นไรแล้ว เดี๋ยวค่อยไว้เล่นตอนเย็นทีเดียวนะครับ ต่อไปก็บางทีอาจจะลงศึกแห่งผู้พิทักษ์นะ แต่ว่าตอนนี้คือเราอัดคลิปไง เดี๋ยวเวลามันจะนาน ก็เอาไว้ที่หลังละกัน แล้วก็ไปไล่สุ่มดิสนีย์ดีไหม สุ่มของที่เราสุ่มได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อน อ่ะ ดองไว้พอสมควรนะครับ จริงๆอ่ะมันไม่ควรดองไว้ สุ่มได้คุณควรจะสุ่มเลย เพราะว่าดิสนีย์ถ้าคุณสุ่มได้ตัวละครเยอะ มันจะได้ buff ต่างๆ ที่ช่วยในการเล่นให้กับทีมเราได้นะครับ คือช่วยในการสร้างของให้ไวขึ้น ได้ช่องนู่นนี่นั่นเพิ่มขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะได้แบบไหนมา เนี่ยรับให้หมดที่เป็นฟรีนะครับ สมบัติ เฮ้ย เอาสักหน่อย เอาสักหน่อย อยากได้ตำรามากครับทุกคน โอ้โห อีพิกมาสองตำราไม่มา เหลือสองร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ย มีพิมพ์ตัดว่ะ จัดไป สุ่ม แพทเนี้ยจริงๆไม่ควรดองของนะครับ ถ้าคุณดองของคุณจะตามดาวคนอื่นเขาไม่ทันนะ จริงๆ ต่อให้สมบัติสิบสองแล้วก็ไม่ควรดองเว้ย ควรจะสุ่มให้หมดตัวเลย ถ้าสุ่มได้นะครับ ไป มาหน่อย อีปิก เออ กิ่งทับทิมว่ะ หมดเกลี้ยงแล้วนะ ทำอะไรต่อดีอะ มีรับรางวัล ตรงนี้ยังไม่ได้ อีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับ หลักๆแล้วก็ประมาณนี้ครับทุกคน ที่เหลือก็ไปฟาร์มไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจนะครับ เนี่ยไม่มีอะไรให้ทำแล้ว หมด หรือบางคนจะไปไล่ตีต่อจนหมดเลยก็ได้ ไม่มีถูกไม่มีผิด เนี่ย พอสมมุตินะครับ สมมุติว่าเราจะออกจากเกมแล้ว แล้วเราเข้าตอนเย็นเนี่ย คุณเตรียมกดอันที่สองได้เลย แบบนี้นะครับ เพราะว่ากว่าเราจะเข้าอีกครั้งเนี่ย มันก็น่าจะเสร็จจนหมดแล้ว อันที่สามผมว่าควรจะกดในช่วงกลางคืน อย่างเช่น คุณเลือกเล่นสามทุ่มเนี่ย คุณก็อาจจะกดอันนี้เลย พอตื่นเช้ามาเสร็จมันก็จะเสร็จพอดีนะครับ สำหรับอันที่สามนะ แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าแล้วรอไปช่วงเย็นเนี่ย กดอันที่สองก็พอแล้ว นี่ โอเค สำหรับกิจกรรมในการเข้าเกมของผม ก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคน เออ ลองประยุกต์ใช้ดู เพื่อบางคนอาจจะได้เทคนิคอะไรบ้าง ก็ลองดูนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย